สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องปองปายเนาะ มื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้า Pimaii SaoLaos ใต้อาศัยอยู่ UK มื้อนี้พาทุกคนมาย่างลิ้นตามเคยจ้ะพี่น้องมาชมบรรยากาศชมวิวสวยๆงามๆจ้ะพี่น้องเป็นอาหารหูอาหารตาเขียวอุ้มทุ่มและก็น้องแกะที่น่าฮักทั้งหลายจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็จะย่างไปนะพี่น้อง จุดหมายปลายทางของเฮามื้อนี้ที่จะไปก็คือเป็น ทางรถไฟเก่าพี่น้องที่เขาเจ้าสร้างขึ้นมาตั้งแต่โดนนานแล้วจ้ะพี่น้อง เส้นทางที่จะไปพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ใช่ว่ามันสิได้ง่ายได้พี่น้องมึงที่เปิ้นเปื้อเฮอะเหือนะพี่น้อง เป็นการผจญภัยอีหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องข้อยก็บ่เข้าใจเนาะขณะทางเปื้อนทางบ่ค่อยสิโอเคปานใดเขาเจ้าก็มาย่างเนาะพี่น้องบ่ได้มีแต่เฮามาย่างพี่น้องหลายคนต่อหลายคนอยู่พี่น้องที่เขาเจ้ามาย่างเนาะเขาเจ้าพาหมามาย่างพาหมู่พาคู่พาสู่พาแฟนนี่ทั้งมาย่างหลิ้นเนาะเป็นกิจกรรมที่เขาเจ้าเฮ็ดร่วมกันกับครอบครัวของเขาเจ้าพี่น้อง ยอมรับเลยว่าคนอังกฤษนี่เขาจะเป็นคนมักย่างอีหลีพี่น้องบรรยากาศก็จะเห็นได้ว่าทุกคน เบิ่งแม่พี่น้องใบไม้เนาะก็จะบ่มีแล้วจ้ะพี่น้อง เนาะต้นไม้บางต้นก็เห็นแต่หางเห็นแต่หิ่งพี่น้องใบไม้ยังกระล่นกระเล่นไปเบิดละพี่น้อง บางต้นที่ยังมีใบอยู่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีน้ำตาลไปสั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเด้พี่น้อง ใบไม้มันก็เริ่มหล่นเริ่มเหี่ยงเริ่มร่วงไปเบิดละพี่น้อง ใบไม้ก็จะบ่เป็นสีเขียวแล้วจ้ะพี่น้อง มาช่วงนี้ก็คือถ้าไผได้มาเที่ยวประเทศ อังกฤษหรือมาเที่ยวโซนยุโรปเราจะเห็นใบไม้เปลี่ยนสี ก็คือเป็นอีหยังที่งามแฮงนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเฮาแนมไปรอบๆนะทุกคนจะเห็นเป็นสีเหลืองบ่สีแดงบ่สีน้ำตาลบ่เนาะต้นไม้นะทุกคนเห็นบ่มันจะบ่ได้เป็นสีเขียวเบิดนะพี่น้อง แต่ว่า บางต้นก็ร่วงโรยไปเบิดอะจ้ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นฟาร์มอ้อมๆข้างพี่น้อง สถานที่ที่เฮาจะมาทุกคนก็เป็น เส้นทางรถไฟเก่าพี่น้องนี่ก็จะเป็นขัวเนาะที่เขาเจ้าสร้างขึ้นมาตั้งแต่โดนนานแล้วพี่น้อง จนว่ารถไฟ ยุบไปแล้วพี่น้องยังเหลือแต่ ซากซากหรือว่าเส้นทางว่าป้าไว้ให้ทุกคนได้ย่างได้เบิ่งได้เที่ยวได้ชมกันซื่อๆพี่น้องเอ้ยขัวนี่ก็สร้างขึ้นมาโดนนานแล้วพี่น้องอายุประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเนาะ สำหรับขัวนี่เนาะ เฮาก็จะมาย่างดินี่ ย่างเลาะไปทุกคน บรรยากาศเนาะทางลุ่มก็จะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำลำธารพี่น้อง วิวก็จะเป็นแบบนี้จ้ะทุกคนอ้อมหอบก็จะเห็นฟาร์มเห็น ต้นไม้ใบหญ้าหลายๆอย่างเนาะแม่น้ำลำธารแม่น้ำลำธารบ้านเขาเจ้าก็สีดำพี่น้อง บ่ได้คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาน้ำงามน้ำใสนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้น้ำสีดำก็คือเป็นพวก ใบไม้เนี่ยนะมันหล่นลงไปในน้ำนะมันก็เน่าก็เปื่อยยังก็เป็นสีดำนะพี่น้อง มันก็จะมีหลายอย่างเด้พี่น้องที่ว่า ให้เฮาได้เบิ่งให้เฮาได้ชมนะทุกคนรอบๆก็จะเห็นแกะเห็นงัวเนาะ เห็นฟาร์มเห็นนกเห็นหนูเอ้ยหนูแหละพี่น้อง เห็นพวก กระต่ายเนาะพวกนกพวกอันนี้หลายนะพี่น้องพวกสัตว์น่ะ คือบ้านเฮาเนาะก็คือ สิคักนะพี่น้องถ้าอยู่บ้านเฮาเนาะพอได้แบบยิงหนูยิงนกเนาะไปออมไปแอมแต่บ้านเขาบ่จ้ะพี่น้องนกหลายอีหลีเนาะกระต่ายหลายเนาะ แต่เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็พี่น้องทางลุ่มก็จะเป็นครัวนะทุกคน ครัวน้อยๆเนาะ เฮาก็จะย่างไปเบิ่งทางลุ่มนำพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ชมวิวทางเทิงก่อนพี่น้อง บรรยากาศก็จะเป็นคือทุกคนเห็นแน่นอน Hello.
Hello.
Where is here?
This is Lamley Viaduct.
Hmm? Lam
Lamley Viaduct.
Lamley Viaduct.
Yes, Lamley Viaduct.
Lamley Viaduct. In the past, what they use for?
Uh, railway line.
Railway, right?
Train. Choo choo.
Train. <laughs> สถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนเนาะมันเป็นสถานที่รถไฟเก่า
The train we got on in Austin.
Yes.
They go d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  and then come across here all the way to Hotoso.
Okay. Okay. Okay, hello.
It's like coming to you, can I have your front garden back?
Yeah.
So that's
How long they build it?
Hmm?
How long they build it?
Bridge.
Yes.
one hundred sixty years since.
one hundred sixty year?
Yes.
Okay.
About eighteen fifty-seven.
หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีก่อนพี่น้องครัวนี่ที่เขาจะสร้างขึ้นมา This big tree.
Yes.
และเฮาก็จะลงไปลุ่มกันจ้ะพี่น้องเนาะเส้นทางในการลงก็จะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ใบไม้ใบ หญ้าหล่นเต็มอยู่พี่น้องย่างก็ย่างดีๆพี่น้องย่างบ่ดีก็มื่นได้อพี่น้อง เวลาเฮาลงมาลุ่มก็จะเห็นเนาะครัวที่เขาเจ้าสร้างขึ้นเป็นเสาที่เขาเจ้าสร้างไปหาครัวนะพี่น้อง ก็คือมีความสูงแห่งเนาะสถานที่ท่องเที่ยวเขาเจ้านี่ก็จะเป็นป้ายแบบนี้ทุกคน ก็จะมีป้ายบอกป้าย สี่ทางเนาะว่าจะไปทางนั้นทางนี้เขาเจ้าก็จะบอกเฮาละเอียดนะว่าไปทางนั้นทางนี้เนาะข้อมูลละเอียดเนาะส่วนเฮาก็จะย่างลงไปลุ่มพี่น้อง สามพ่อลูกแม่ลูกเขาเจ้าก็ย่างลงไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง มันเป็นช่วงที่ยามฝนนะพี่น้องตอนได้ย่างระวังเนาะพี่น้องเพราะบ่ซั่นมันก็สิ เมื่อย บ่แม่นเมื่อยธรรมดาอีกพี่น้องมันสิมื่นล้มนำพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาเขาลงมาฮอดลุ่มก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศก็จะเป็นแบบ จังได้ล่ะพี่น้องน้ำก็สีดำๆเนาะคือน้ำเปื้อนนี่พี่น้อง ขัวนี่ก็มีความสูงแฮงพี่น้องเพราะว่าขัวนี่สูงแฮงพี่น้องอย่างน้อยก็มีแหละไปเจ็ดสิบเมตรเนาะความสูงของขัวเนี่ยพี่น้องหรือบ่ซั่นก็ร้อยเมตรพุ่นติบ่พี่น้องบักสูงๆเนาะขัวเนาะนี่ก็จะเป็นขัวน้อยทุกคนขัวน้อยนะน้อยๆนี่สามารถย่างได้ทุกคนถ้าสมมุติว่าไผมีรถถีบก็เอารถถีบมาขี่ได้เนาะแต่ว่าข้อยบ่กล้าเอารถถีบมาขี่ดอกพี่น้องขนาดย่างนี่มันยังแบบว่ายุบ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 อยู่พุ่นน่ะข้อยละย้านมันสิล้มนะพี่น้องแหมทางนั้นก็หยุมอยู่ข้อยละย้านอยู่นะเพิ่นก็ยอมอยู่บรรยากาศก็คือที่ทุกคนเห็นเนาะทุกคนนะมื้อนี้นะบ่มีแดดนะพี่น้องหาฝนหากก็สิเซาตกใหม่ๆเนาะแต่ว่าเป็นวันอาทิตย์แน่สิพอแฟนก็ไปไปย่างหลิ้นว่าซั่นเดะก็คือกิจกรรมยามว่างอยู่นี่พี่น้องมีแต่ไปย่างหลิ้นเนาะแล้วก็พาไปย่างบ่อนนั่นบ่อนนี่แล้วก็เสิร์ชหาบ่อนนั่นบ่อนนี่บ่อนที่เขาเจ้ามักไปย่างบ่อนที่เขาเจ้ามักไปออกกำลังกายจั่งซี้นะเขาเจ้าก็จะเสิร์ชหาบ่อนนั่นบ่อนนี่แล้วก็พาข้อยไปเนาะพี่น้องข้อยก็ไปนำเขาเนาะเขาเจ้าพาไปไสก็ไปพี่น้องเอ้ยอีกอย่างก็เป็นกำไรชีวิตเฮาพี่น้องได้มาเห็นบ่อนนั่นบ่อนนี่เนาะถึงสิเป็นคนนะบ่ค่อยมักย่างปานใดก็อย่าพี่น้องแต่ว่าได้มาถึงจุดจุดนี้เนาะก็ย่างนำเขาเนาะเขาเจ้าพาย่างก็ย่างไปเนาะพี่น้องมันก็บ่ได้ใช่ว่าสิเป็นอีสังที่ยากเยอะยากหลายอิหยังพี่น้องก็มันก็พอได้ย่างอยู่เพราะมันบ่มีแต่เฮาย่างพี่น้องเพราะว่ามันมีหลายต่อหลายคนที่เขาเจ้ามาย่างเนาะพาลูกพาหมาพาหยังมาย่างเนาะแต่ที่แรกนะทุกคนข้อยเป็นคนที่ขี้คร้านย่างที่สุดเนาะพอมามีแฟนฝรั่งนี่พี่น้องแม่นอีสังก็ได้ย่างเนาะพี่น้องประมาณหลักหนึ่งสองหลักนี่ย่างเนาะพี่น้องเขาเจ้าพาเฮาย่างก็ย่างไปพี่น้องเออสำหรับไผที่สิมีแฟนฝรั่งก็ต้องทำใจได้เด้อจ้าพี่น้องและที่สำคัญก็คือมานี่จ้ะวิวสวยๆนะจ้าพี่น้องที่ข้อยประทับใจที่สุดก็มีแกะให้ข้อยเบิ่งมีงัวให้ข้อยเบิ่งนี่แหละจ้ะพี่น้องมาอยู่อังกฤษก็โดนเติบพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเนาะเวลาที่เห็นแกะเห็นงัวนะทุกคนคือเป็นอีหยังที่แบบว่าประทับใจนะพี่น้องแบบว่าสะออนสะออนแบบมันหลายแล้วมันเป็นตาแพงจังซี้นะทุกคนนั่นแหละคือคือสิ่งที่ข้อยแบบเออประทับใจแล้วก็ภูมิใจแบบเออได้มาเห็นในบ้านเมืองเขามันเป็นจั่งซี้นะพี่น้องอยากให้บ้านเมืองเรามาเป็นคือเขาเด้พี่น้องมันคือสิมีแบบเจริญหูเจริญตาดีพี่น้อง